ได้ได้ครับขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับจากคุณ
เขาเป็น พยาบาลเขาโทรเขาโทรเขาโทรมาประมาณร้อยสายเลยนะ
นก คุณนก
ตอนไหนที่
คุณ เอ เอ็มพีคุณ
รายงานที่ตาม
คุณ เอ เอ็ม พี แหละ ขอบคุณโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม คุณปิ๋วขอบคุณครับ จูมซ่า
สักครู่ครับสักครู่
ถูกเนาะเนาะ โอ้ช้างจากโอ้พี่ชุติวันเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีพี่สารุด้วยนะครับขอบคุณกีตาร์ด้วยนะครับพี่สารุ ทิป ขอบคุณพี่พรครับ เมื่อกี้พี่ทิปยังเนี่ยแหละ พี่รอเจอนุกรอจะขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับเป็นโอ้ไม่ใช่สิอันนี้คือเขาขายบัตรยังเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้ขอบคุณช้างจากคุณ เอมี่ เอ็ม อันนี้คือเป็นมินิคอนเสิร์ตสำหรับนุกกับปายนะครับผม วี ไอ พี สี่ร้อยชีวิตโอ้ขอบคุณพี่ชุติวันอีกแล้วช้างมาอีกแล้วครับขอบคุณครับ มีแว่นตาด้วยครับ
ใช้ดีที่สามห้า
ขอบคุณ
หกจุดสี่
คุณยามี่ขอบคุณคุณจิราพรคุณเมย์ คุณจิ๋วขอบคุณรูปหัวใจด้วยนะครับผม I love you ขอบคุณคุณวันศูนย์แปดแปดแปด กีตาร์นะครับ ก็เจอกันเจอกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้ก็เป็นกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะครับเป็นเงาเสียงนะครับจากแต่ก่อนได้ไปเป็นเงาเสียงแต่ตอนนี้ได้ไปเป็นต้นฉบับก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ผลักดันนะครับผม ขอบคุณคุณตองด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ผลักดันจนให้นุกมีวันนี้นะครับมีปลายปลายมีวันนี้นะครับ ที่
นี่แหละครับ เอ็ม ซี
จาก
ใช่ครับ อยู่ไหม
จากตอนนั้นไปประกวดเงาเสียงของพี่ลำเพลินแล้วก็น้องเต้ตะกุลตอ
ผมขอถ่ายรูปหน่อย
แต่ตอนนี้ได้ไปเป็นไปเป็นต้นเสียงนะครับก็โอ้ดีใจมากเป็นรายการที่ใฝ่ฝันเลยครับผม
อ่า อ่าครับ ผมมานะหนึ่งสอง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ชึบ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 
เราดูขอบคุณครับขอบคุณพี่ เอ็น แปดศูนย์สอง เค เจ็ด นะครับผม รูปโปสีแดง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณพี่นิตยาด้วยนะครับคุณนิตยานะครับโอ้ยขอบคุณแว่น
แก แย่งกล้องผมมันปรับอะไรไม่รู้กดไม่ได้เลย
วันนี้เราจังขอบคุณครับวันนี้ถ่าย ถ่ายเอ่อมินิคอนเสิร์ตครับอัดมินิคอนเสิร์ตไลฟ์อ่าเป็นเป็นเป็นสดนะวันนี้นะ ใครที่ไม่ได้ซื้อเอ่อซื้อบัตรก็อยู่ใน TikTok นะครับผม
โอเคครับ
พี่เขาเอาลงอยู่
หนึ่งสองหนึ่ง ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เข้ามาหนึ่งส
ดูครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
ครับ อ๋อโอ้คืนนี้ลุงว่าท่านเหลียวเลยดิ เออ ออฟฟิศก็ได้ออฟฟิศก็ได้
เดี๋ยว
ออฟฟิศก็ได้เพราะว่าเพราะว่า
ขออนุญาต
ประมาณประมาณนั้นครับประมาณประมาณ
มันมองไม่เห็นเลยเพราะว่าแสงหน้าจอมันเยอะ
เที่ยง เที่ยงคืนก็ได้ครับ ครับ เที่ยงคืนก็ได้ครับ ครับ เพราะว่านุกตอนนี้นุกอัดรายการสดอยู่ครับครับครับ
เดี๋ยว test ครับ test หนึ่งสอง
บอบอบอมือสอบท่านมือสอบท่านตื่น
อ๋อได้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 แล้วครับอ่ะมาทีนี้
เออ
ชี
อืมโอ้เหนื่อยเหนื่อยเมื่อวานเหนื่อยมากเลย
แล้วมานับหนึ่งสอง
ครับครับครับ เจอกันครับ
โอเคหนึ่งมาหนึ่งสอง
ครับอ่าเจอกันเจอกันครับเจอกัน
โอเคครับ
อันนี้ได้อยู่ได้แต่
ขอบคุณครับ
มาถ่ายหมู่บ้านมาถ่ายซ้ำหมู่บ้าน
โอ้ ยังรอ
<laughs>
ยังงามอ่ะ
แบบว่าแนวจั่งซี้โพสต์มันมันชัดกว่าแฟนคลับเขาเห็นมันจั่งแบบมัน
เนี่ยครับ
ชัดกว่ามือถือเราเทื่อมัน
เอาสมัครสมัครเอาเอาน้ำไอโพสได้ปะ
AirDrop บ่ เดี๋ยวอ้ายส่งให้ในเฟซก็ได้
อ่าได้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 ครับส่วนผมในเฟซกันเลย เกี่ยวครับ ขอบคุณนะครับ
พอได้ให้แฟนคลับหายคิดฮอดจั่งซี้นะ
ครับ
เดี๋ยวจะเข้าก็สิหายไปไลฟ์สดต่อแล้ว
ครับ ขอบคุณช้างจากพี่ชุติวันด้วยนะครับโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหเสียนุกขี้สร้างไปอัดไปอัดรายการสดได้ป่ะเนี่ย มีแว่นตาด้วยครับ โอ้ขอบคุณพี่หมูแดงนะครับผมช้างเมื่อกี้นะครับคุณเฟิร์นนะครับผมกีตาร์ วันนี้ให้อ่านบอท่านนะพี่น้องผมอ่านบอท่าน อ๋อช้างครับจากคุณกิ่งนะครับขอบคุณคุณกิ่งด้วยนะครับ โอ้ช้างอีกหนึ่งตัว นุกอ่านเมนูหน่อยครับพี่นุกอ่านไม่ทันแหมรายการกิ๊กดูพี่ไปไปหรือเปล่า ต้องไปครับพี่พี่ไปต้องได้ไปแน่นอนนะครับผม ขอบคุณคุณ คุณออน ไหม คุณทิพย์ อะไรวะเนี่ย ทิพย์โอ้ยอ่านไม่ทัน กิ๊กดูพี่ไปน่าจะไปครับไปแน่นอนครับ พี่นุกไปรายการกิ๊กดูวันไหนคะอันนี้พี่นุกยังไม่รู้เลยครับต้องรอต้องรอดูนะพี่สิงห์ยังไม่แจ้งคิวพี่นุกเลยครับ แต่น่าจะเดือนนี้แหละคิดว่านะ ขอบคุณคุณจิมมี่ด้วยนะครับผมจิมมี่มี่นะครับ เหนื่อยมากไหมครับสู้ๆนะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับมีพี่พี เอฟ ซี น่ารักนะครับขอบคุณคุณชุติวันเหมือนเดิมครับโอ้โหขอบคุณครับพี่ครับให้นุกขี่ช้างเปิดควานช้างไปอัดรายการนะเนี่ย ทำไมตาแดงจัง น่าจะเป็นกับแสงครับ เออ ตาแดงนี่ดีป่ะ
อั่นเรา
มันเป็นกับอัดรายการไหมพี่
เราอยู่ในแอร์ว่างหั้นเดี๋ยวเขาปล่อย smoke มานะ
อ๋อใช่ใช่
อ้ายก็เป็นเป็นเบิดห้องล่ะ
เอ้าขอบคุณเนี่ยคุณพยาบาลน้อยเหมือนเดิมเนี่ย ใครผมตั้งหลายเหรอผมอ่านซื้อเพิ่นว่าท่านออกอยู่นี่
ตลาดเปิดใหม่พรุ่งนี้เราไปตลาดเปิดใหม่ใช่ไหม
พรุ่งนี้เรานั้นไม่ใช่เหรอ
อุบลไง
เออใช่ตลาดเปิดไหม
มันไปมองเดียวกันวะเนี่ย
ยังว่าไอ้ ก็ไอ้แล้วบอกว่าที่ตาแดงเพราะว่ามันมันโดน smoke ครับมีแอร์แล้วมันก็มี smoke ด้วยเออช่วงแอร์ทางลง smoke อยู่หันพอดีเนาะไอ้
แมนครับแมนครับ
มันก็เลยแสบตาจังหน่อยเอาช้างมาอีกแล้วคุณพี่ชุติวันด้วยครับผมโอ้โหจากตัวเลยนี่ ขอบคุณหลายๆครับยิ้มหวานให้ดูหน่อยโอเคครับ โอ้มีแว่นตาผม ราตรีสวัสดิ์อะค่ะน้องจะขึ้นนอนเร็วแท้ หล่อมากคิดถึงพี่นุกจังขอบคุณครับนุก อ๋อเขาไม่เข้าหรอกครับเขาแกะเพลงอยู่ครับตอนนี้ ใช่เลยครับไม่ใส่นะครับช่วงนี้สิวขึ้นครับ มันเป็นน้ำกองเฮ้ย ผมสิวขึ้นเต็มหน้าด้วยตอนนี้ เป็นกับการบริโนอนพร้อมนะครับขอบคุณคุณ อะไรวะเนี่ย โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เจนนะครับพี่เจนด้วยนะครับผม พี่เจนจิลานะครับเจนจิลาแสงจันทร์นะครับผม พรุ่งนี้มีอยู่อุบลราชธานีนะครับ อะไรเนี่ย ผมยาวจนแตงตาแล้วทั้งสองครับสีปิดตัดเอามาอีกแล้วขอบคุณพี่ชุติวันด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ พี่ก็ สิวตัวนี้มันไม่ค่อยได้นอน ครับไม่ค่อยได้นอนช่วงนี้ ไม่ได้สิวขึ้น เห็นเราไหม นุกอ่านพระท่านครับตอนนี้ พี่นุกวันนี้พี่ไปร้องเพลงเพราะมากมันตื้นตันแล้วน้ำตาไหลเองใช่ พัฒนาการของเขาในการร้องเพลงก็ดีขึ้นมากนะครับละครมากขอบคุณครับ ไม่เคยติดตามใครขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับ นุกหลับตาให้แคปหน่อยสิโอเคครับ ลองหลับตานะ โอ้แสบตาไอเดียไอ ทำไมปากแดงจังมันเป็นกับแอปเบิ้งเนี่ยเพิ่งจัดให้เบิ้งนี่ อ่าเดี๋ยวนะปกติอ่าไม่มีนี่นี่คือปกติครับ คือเป็นยังหนูคือใส่อันอันแอปอันนั้นเพราะว่ามันมืดก็เลยใส่แอปนั้นมันหนาสว่างขึ้นนะนะ เอาธรรมดาก็ได้ อ่ายามาหยอดตามานะขอบคุณครับมันถือสโมกนะถึงเวที ตาแดงมากนี่เห็นไหมอันนี้ก็ไม่แดงแล้วเนี่ย มันเออเป็นกับแอปว่ะ แต่ก็แดงอยู่นิดนึง ใช่ผุดขึ้นดูดิ นักนักนักจะไปหาหมอหนาครับบ่มีเวลาครับช่วงนี้ โอ้ขอบคุณพี่ชุติวันมาอีกแล้วครับช้างมาอีกแล้วช้างอ่ะ รอหมดนั่นแหละขอบคุณครับ
นุนุครับขอภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง อ้าววิดีโอเดี๋ยว
วิดีโอ
ตามเลย
ขอบคุณน้องพยาบาลด้วยนะครับใช่น้องพยาบาลหรือเปล่า
เอาหนึ่งครับมานุหนึ่งสอง ห่วยมันคือว่าโฟกัส โอ้ย
เอาก่อนว่าขอบคุณครับพี่นุกเรียกชื่อหนูหน่อย
สุดเลย
บ้าสวัสดีครับพี่ครับ
โอ้ยสองรอบแล้ว
เอาบ่
ใจเย็นใจเย็น กูรอไปซ้าเนี่ยเตรียมผ่าหาสีหูข้อเลย
มีต้นนารู้เว้ย
โบโลเว้ยเฮ้ยกูถามหน่อย
จะไลน์คิดถึงทำไง
ที่
คิดถึงก็บอกรักเลยครับผมแต่นุกอาจจะไม่ได้อ่านบางคนนะต้องขอโทษด้วยนะครับ
ที่ของร้านบีทูไปเป็นอะไรตาย
อ๋อไม่รู้
มันมันก็ไม่
พี่นุกเรียกชื่อ
มันก็เต็มเลยเอา
น้อยชื่อน้องอะไรวะ
เขาตายแล้วได้เป็นอาทิตย์ละมั้งเจ๊กี่
อ่านว่าท่านนะ อีหล่าไออ่านว่าท่านไหม
สองสามวันบ้ายัง
เผาวัน วันนี้วันอะไร เผาวันศุกร์นี้ละมั้ง
ห้าหก พี่เกต ขอบคุณพี่เกตนะครับ
น่าจะโรคประจำตัวไหม
เกตมันกระแตเนาะเนี่ยเนาะ
โรคประจำตัวมัน
อืม
โรคไม่
แต่มันมันมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะร้านเนี่ย
พี่เกตหรือพี่กระแต ได้ไหว
ไอ้จะบอกว่าไอ้ไอ้ไม่เคยเอาโทรศัพท์ถ่ายให้เพีย
ก็เลยไม่
ใส่ใส่โอเป็น
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่อยลง
ไปลงไปเข้าห้องน้ำครับตอนนี้ลงไปเข้าห้องน้ำเอานี่ครับไปครับไปเอาไปเปลี่ยนไปครับผม
แกงมา
ไปเปลี่ยนไปครับ
เฮ้ย
บ่ายตอนฝนตก
ไปหมดแล้ว
ไปตอนฝนตก
ปลายฝน
ครับ
ไปไว้แล้วไปฝนต้นหนาว
ไปฝนต้น
เงืดไหล
ไม่ไม่กูเดินมาตกใจใครจะมาทำหมอทำตรงนี้วะ
เขา
เออชุดหมอทำ
อันนี้ถอดออกได้ครับหนึ่งศูนย์น่ะ
มึงก็ผาเข้ามามาพันไปเลย
ว่าตั้มบ่
เฮ้ยคือคือคือ
เออ มาเออ
แล้วบันนี่
บันไหน
เออเออเอ
บันนี่
สูตรขาวด้วยโอ้โห
อ
เออ
หมอทำดีๆ
สีสีมือนี่โอ้ขอบคุณพี่จุติวันด้วยนะครับมาอีกแล้วช้างแล้วจะให้นุกคีสั่งไปอัดรายการสดอีหลีที่นี่ พี่หมูแดงขอบคุณครับ นุกพรุ่งนี้ อะไรวะโอ้ยขออ่านมาท่านเอื่อยขอโทษเด้อ
หนาวกันไม่ได้
มือได้มือได้แผลไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเมื่อวานมันเป็นอ่าอะไรวะ อ่าเมจิมันถือครับไม่ใช่แผลเด้ออันนี้มันเป็นอันนี้ก็เป็นแผลเป็นเลยนี่ ตอนนี้กำลัง จะหายตอนไหนบุนี่ อยากให้ปลายแต่ผม ปลายเขาเป็นคนที่ไม่ชอบการไว้ผมยาว ครับแต่ไหนแต่ไรเหรอ หน่อยหนึ่งมันก็ตัดมันช่วงผมตัดเลยแหละ เราอวยพรวันเกิดเดี๋ยวนุกอวยพรรวมๆเลยวันนี้ใครที่เกิดวันนี้นะครับมีความสุขมากๆเลยนะ
นุกครับมา
คิดถึงในความสมดังปรารถนาทุกอย่างเลยเอาเอาเอาประทานให้ผมติ
มันไอ้ไทยว่าเป็นมันไทยบ่ได้มาเอาอยู่นี่ก็ได้มาครับหนึ่งสอง บ่ใส่โทรศัพท์ไทยหลงเทีย
โอ้ย แต่กล่องเขาเนาะใส่แต่กล่องไทยเนาะ
อ่าใส่ในกล้องนี่นะ
ใช่ไม่อยู่
มีความสุขมากๆเลยนะครับคิดสิ่งไหนขอให้สมดังปรารถนาทุกๆอย่างนะครับถ้ายังเรียนอยู่
เอาร้อยตามหมามาสิเซลฟี่กันมาติ้ง
ก็ขอให้อ่าเป็นที่รักของคณอาจารย์นะครับผมถ้าทำงานแล้วขอให้เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานเป็นที่รักของเจ้านายนะครับมีความสุขมากๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันนี้นะ
ไปเป็นวิว
มุกเจนอะไรครับเรามาขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ว่าหัวลานไปหน่อยนะครับผมมันเป็นคนหัวลานเป็นคนหน้าผากกว้าง อ่าทำงานเหนื่อยๆเจอหายเหนื่อยเลย สู้ๆนะครับสำหรับพี่ๆที่ทำงานอยู่นะครับผม คือว่าบักคีไฮบ่ ขอบคุณคุณกิ่งครับช้างหนึ่งตัวครับผมขอบคุณครับ บักโอ้ยกีตาร์ไปใส่บุที่แรกกีตาร์อยู่นี่ นะขอบคุณน้องพยาบาลอีกแล้ว น้องยีนใช่ไหมชื่อยีนไหม บักคีไฮ มูตั้ง ฉายา บทเจ้าน้ำตาปานนัก แสดง บ่แม่นอายทำท่า บ่แม่นอายเสแสร้ง แต่มันเจ็บ อีหลี วันนี้ถือว่ามีบุญทันนุกโอ้ขอบคุณครับ ไม่หวยหน่อยโอ้ยเศร้าๆครับบอกแค่ไหนบ่ถือยักเทีย นุกไม่ต้องออกกำลังกายเยอะนะอ๋อนุกไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยครับตอนนี้ อ๋อชอบนุกใส่ตอนนุกออกตอนตอนนุกใส่ชุดกัปตันเรือใช่ไหม พรุ่งนี้หวยออกอะไรครับโอ้ไม่รู้เด้อ นุกบกานี่เนาะโอ้ขอบคุณช้างจากใครเนาะนี่ จากคุณออนสองห้าสามหกหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับผม เอส พี ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ขอบคุณรถตุ๊กๆจาก สิอ๋อ นั่นน้องพยาบาลเขาชื่อยีนบอกแล้วน้องยีนจำได้แล้วครับน้องยีน แต่ผมอ่านอ่านไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะผมแต่ว่าผมลังเลผมยันว่าถือก็ซื้อ แม่มาจากไหนเนี่ยแม่
ฮะ
มาจากไหนครับ
ไปเอาเตารีด
เอาสบายใจแล้วบาทนี่
ค่อย ปลั๊กไฟเดี๋ยวก่อนนะพี่ไปหาทิชชู่เช็ดก่อน
นี่ก็ ขอบคุณแม่เชอรี่นะครับผมที่ดูแลลูกๆดีมากขอบคุณคุณจิ๊บครับ
ตัวไหนมั่งนี่
ตัวของนุกแหละครับแม่แล้วก็ตัวของไป
ตัวของนุ๊กใช่ไหม
ก็ขอบคุณแม่เชอรี่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ้งนี่ครับนี่ครับขอบคุณแม่เชอรี่มากๆแม่ไปไหนมาเมื่อกี้
อัน สวัสดีค่ะทุกคน ไปเอาเตารีดมารีดเสื้อให้ลูกๆ
เห็นลูกเอ็นเสื้อเสื้อเสื้อลูกมันยับนะครับแม่ก็ต้องไปเอาเอามารีดให้นะครับสุดยอดมากเลย ครับแล้วก็ขอบคุณพี่เข้มด้วยนะครับที่วันนี้
พี่พี่มีปลั๊กไหม
มาร่วม
ให้หนูหน่อยแป๊บนึง
เข้ากล้องกับน้องๆนะครับ อ้วนแหละเข้มขมขื่นนะครับ
อ๋อพี่มีคนถามว่า ตอนหลังเนี่ยแม่เชอเซ็นรับพัสดุคนชื่อเชอรี่เซ็นรับแล้วพี่นุ๊กไปจะได้ไหม
ได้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 ทุกคนครับ
พอดีตอนนี้พี่นุ๊กกับพี่ปายยังไม่มีเวลานะคะคนชื่อเชอรี่ก็เลยเซ็นรับนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
ยังไม่มีเวลาแกะครับตอนนี้ ใช่ใช่ครับ สบายใจได้ครับถ้าแม่เชอรี่เซ็นนะครับผม
เมื่อวานนี้ก็ไปถามเมื่อวานเจนนี่ไลฟ์สดแล้วก็เลยมีมีน้อง
อ่า
เอฟ ซี ถามเจนนี่ว่าคนที่ชื่อเชอรี่เซ็นรับแล้วของพี่นุ๊กพี่ปาย
ครับ อ่า คือนุกกระปายก็นุกนุกกระปายก็ไปออกคอนเสิร์ตนะครับแม่เชอรี่ก็จะเป็นคนเซ็นรับให้นะครับผมแล้วก็จะวางวางไว้วางไว้วางรวมๆกันไว้นะครับเดี๋ยวนุกกระปาย ช่วงว่างก็จะมานะครับไลฟ์สดแล้วก็แกะของนะครับตอนนี้ก็เยอะแล้วนะแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่เยอะมากเลยแต่ว่าขอเป็นเวลาสักกลางๆเดือนแล้วกันเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาเลยพรุ่งนี้พี่ก็เดินทางอีก
เยอะมากเลยตอนนี้ ครับกลางๆเดือนเนาะ อันนี้ไม่มีเวลาเลยใช่พรุ่งนี้ก็เดินทางคือเดินทางยาวเลย
ใช่ยาวเลย พี่เดินทางยาวเลย
คือนุกนุกดูคิวงานของตุลาแล้วโอ้ยาวแห้งขนาดวันเกิดเจ้าของอ่ะยังงันมีงานอ่ะ
ใช่ค่ะจะช้านิดนึงนะทุกคน
ครับ
เอฟ ซี แต่พัสดุมีรับหมดเลยค่ะที่ส่งมาได้รับหมดเลย
ใช่ แต่ตอนนี้ก็ จะเข้าเดือนจะเข้าเดือนเกิดตัวเองนะครับก็
พี่มีผ้า
สุดยอดจักหน่อยนะครับก็เลยบอกไอ้สิงห์จัดการครับรับเต็มที่เลยงาน ไอ้สิงห์ก็เลยจัดให้ครับผมวันเกิด ทักมาหาห้องมันนั่น นุกเกิดยี่สิบเอ็ดทำไมไม่บอกพี่ไปสัน พี่รับงานแล้วนะมาสันโอ้ก็เลย เลยตามเลยเลยครับ
พี่มีผ้าไหมคะผ้ารอง
ไม่มีครับ เอ่อ บัตรการ
ยังเฝ้าคิดถึงโอ้คุณช้างครับจากคุณ มามีดิ ขอบคุณครับดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณมากๆเลยครับผม
ขอถ่าย คิว แอนด์ เอ หน่อยนะครับ
ได้ได้ได้ครับ
วันนี้
เอาไปไปใช่แล้วครับ
จะ
ห้องน้ำ
จะจะพูดประมาณแบบ ความความรู้สึกในการ ไลฟ์สดวันนี้
ได้ได้พี่ ความรู้สึกเนาะทั้งสองคนเลยใช่ไหมหรือว่าหนูคนเดียวก่อน
เอานุกคนเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยแยกไป
คนเดียวก่อน ได้ได้ โอเคครับงั้นเดี๋ยวนุกก็ตอนนี้ ก็จะได้ไปทำงานแล้วนะครับก็มาไล่สด ให้ให้พี่น้องหายคิดฮอดซื้อดอกเด้อ ขอบคุณมากๆครับพี่น้องทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยขอบคุณที่ผลักดันน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนุกเป็นปายแล้วก็ พี่น้องซิงมิวสิกซิงเรคคอร์ดแล้วก็ เอส พี พรุ่งนี้ก็ฝากเพลงน้องสาวด้วยนะครับขอบคุณพี่ชุติวันครับช้างอีกหนึ่งตัวปิดท้ายครับผมโอ้โหน่ารักมากพรุ่งนี้ก็ฝากเพลงน้องสาวด้วยน้องออมแอมปิยธิดานะครับผมพูดอย่างก็กินของเก่า
อย่าเฮาดัง
อย่าเฮาดังหลาย
หลาย
อ่าที่นุกเล่น TikTok ล่าสุดขอบคุณ คุณเนยเนยไหมวะ อ่านว่าถือขอโทษด้วยพี่ชุตินันพี่ชุติวันอีกแล้วโอ้โหพี่ไทยน้องครับขอบคุณหลายๆครับผม กินของเก่าอย่าเห่าดังหลายพรุ่งนี้นะครับผมฝาก อ่าฝากกด subscribe ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดเข้าไปฟังด้วยนะครับของน้องสาวอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆคู่จิ้นกับพี่แกปเปอร์นะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับนุกวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ส่งของขวัญให้นุกนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ